การเปิดงานสืบสานศิลปวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาเริ่มด้วยการ ชม กิจกรรมฟ้อนเล็บ ซึ่งเป็น ฟ้อนเล็บที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับในการแข่งขันประกวดฟ้อนเล็บในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เนาะก็เป็นชุดที่ น้องระดับมัธยมนะครับที่ได้รับรางวัลก็จะมาแสดงเปิดงานนะครับในการเปิดงานสืบสาน ประจำปีนี้แล้วก็ต่อด้วยกิจกรรมการโชว์หน้าตักมวยไทยนะครับอำนวยการแสดงโดยคุณครูทนงเกียรติแล้วก็การให้เสียงบรรยายก็โดยคุณครูทรงศักดิ์ขันตี หัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียนของเรานั่นเองนะครับลองไปชมกันนะครับ
นี่นี่ถ้าท่านอะไรคว้างจับ คว้างไปแล้วเอามือบังดูว่าถูก อะไรเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆว่าเป้าหมายนะเป้าหมายถูกศัตรูไหม กันแล้วแต่นะครับ ต่อไปขุนแผนฟันม่าน ปลุกฆ่าขุนช้าง หงเหิน เนี่ยแค่รำมวยไทยก็เหนื่อยละ ยังไม่ได้ชกเลยนะ ถ้าไม่คิดจริงเนี่ยลูกหนึ่งก็โดนน็อกละเพราะว่าหมดแรงตอนแรกแล้วก็ให้เข้าช่วงสุดท้ายเป็นท่า คีตามวยไทยต่อด้วยหน้าตามวยไทย คีตามวยไทยนี่จะเหมือนกับท่าแอโรบิก
ครับ ที่ผ่าน สายตาไปนั้นก็เป็นการแสดงท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับ ที่เป็นทั้งหมัดเข่า ศอก ประกอบกับดนตรีนะครับทำให้เราได้มี
ทางหมดเลย
สีสันนะครับในการ
ตัวไทยสู้
ชมมากขึ้นเราไปดูใน
โอ้นี่ตัวเล็กตัวใหญ่โอ้
ท่าการต่อสู้บ้างนะครับ
เฮ้ยโดนไปหลายครั้งแล้วโอ้ ล้มเหมือนกัน ไอ้ทำไมวิ่งมาจากข้างนู้นแพ้หมดเลยเนี่ย โอ้ท่าหักขาเลย โอ้นี่สี่ต่อหนึ่งเลยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้นี่นักมวยลูกครึ่งนะเนี่ย
อีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญต่อจากพิธีเปิดก็คือวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนของเรา
Birthday to you.
ก็ทาง คณะครูก็มีการ
Happy birthday to you.
จัดอวยพรวันเกิดให้กับท่านนะครับ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ค่ะในนามของคณะครู โรงเรียนจิตราวิทยา คุณครูกัลยาโกรวีเป็นตัวแทนกล่าวคำอวยพรดังคำกรต่อไปนี้ วันที่แปดพฤศจิกามาบรรจบ เป็นวันครบรอบวันเกิดมาอีกหน จึงขอกราบเทศไทยทั่วสากล ให้บันดลท่านผู้อำนวยการ มีอายุยืนยาวเพื่อลูกหลาน สิ่งต้องการทุกอย่างให้เกิดผล ให้ร่างกายแข็งแรงทั้งคงทน ให้เป็นคนสุขภาพดีมีแรงใจ กิจการงานใดให้ฟูเฟื่อง ให้รุ่งเรืองเหมือนดังธารน้ำไหล ให้ประสบความสำเร็จตลอดไป จากหัวใจให้สุขสันต์วันเกิดเอ่ย ด้วยความเคารพอย่างสูง คณะครู นักเรียน โรงเรียนจิตราวิทยา กราบขอบพระคุณค่ะ
อ้าวทิ้งท้าย ดังๆ Happy birthday to you ดังๆรอบหนึ่ง Happy birthday to you.